ข้าพร้อมเผชิญกับความท้าทายเสมอ
You have defeated has been defeated. An ally has been
อุ้ย
ระวังรวมตัว
defeated. You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ ยินดีต้อนรับสู่ ROV
But executed.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
งัดปะล่างัดปะล่า
มาหลบด้านหลังข้า จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่าง เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน โจมตี
ด้านหลังข้า
ถอย
First blood.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวัง
ตื้อดืดตื้อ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 ดืดตื้อดืดตื้อ
ข้าจะไม่มีวันถอย
ถอย
An enemy has been defeated.
มันต้องโดนสัก skill แล้วนะ
ถอยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใช้ทุก skill แล้วมันต้องโดนสัก skill แหละ
An ally has been defeated.
โจมตี
ข้าจัดการเอง
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โจมตี ข้าจัดการเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ด้านหลังข้า
You have defeated an enemy.
สวย
สับหัวก็ให้
ถอย
An enemy has been defeated.
<coughs> เอ้าเวรกรรม
An ally has been defeated.
โจมตี
Ultimate.
แล้วมันจะกลับมาทำไมมันจะไถ่เข้าป้อมไม่ได้
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate ยังไม่
เกียรติยศแด่ราชา
ไม่ใช่
พร้อม
ที่แท้จริง
ว่ามาเปิดใจ
skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัว skill ultimate พร้อมแล้ว
ไม่ใช่ว่าเปิดใจ
ข้าจัดการเอง ในนามแห่ง
An enemy has been defeated.
กษัตริย์
ระวังไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เธอมาได้
โจมตี
ข้าจะไม่มีวัน
ถอย
เออบัตมา
Your team has destroyed a tower.
สวย มา สวย
You have been
รวมกันเราอยู่
Your team has destroyed a tower.
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่าง
ระวังพุ่มไม้
การเอง
ได้ในขีดหนึ่ง
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
โจมตี
An ally has been
อุ้ย
ระวังรวมตัว
defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ใครจะไปคิดว่ามันจะใช้ระเบิด
ถอย
ผมเดินเร็วได้มากสุดแค่นี้แหละ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
โจมตี คีรา โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีนางขี ลา
Your tower has been destroyed.
โจมตี ไม่ต้องตกใจ
เตอร์อยู่
ระวังพุ่มไม้ รวมตัว
ต้องระวังก็ได้เดี๋ยวเดินให้ก่อน
ข้าจัดการเอง
เหยียบเหยียบ
buff แดงเรายังไม่เกิด
An ally has been defeated.
แสง
ทำไมมองไม่เห็นตัวเทลวะ
นำทางแก่พวกเรา
โจมตี
เตอร์
ต้องการกำลังเสริม
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
โซนลึกๆโซนลึกๆ
คำรามให้สิ้นซาก
ระวังพุ่มไม้
Dragon and Slayer have evolved.
ระวังพุ่มไม้ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวังพุ่มไม้
ถล่มด้านหลังข้า
Enemy onslaught.
เออ
ถอยก่อน
เลือดมัน เด้งอะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
เออเลือดผมก็เด้งเหมือนกันดีกว่า
Double kill.
Dark Slayer has been defeated.
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงาม
โจมตี
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้ย่าข้าจะไม่มีวันถอย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย กำลังไปช่วย
ขวาน่าจะมีนะพี่ว่า ไอ้ล่าง
ถอย
อันแน่
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่ถึงไม่ถึง
ขอโทษด้วย ต้องการกำลังเสริม ถอย ระวังพุ่มไม้
Enemy bloodbath.
รวมกันเราอยู่
โจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่มี passive ของกูดาวอยู่
โจมตี
Dragon has been defeated.
แสงจะนำทางแก
Shut down. You have defeated an enemy. Double kill.
รวมตัว
ไล่เลยจังหวะนี้
ข้าจัดการเอง
โอเคไม่มี
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ข้าจัดการเอง
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
ย่า
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Darn. Nice assist.
โจมตี
บ้าหรือเปล่าโดดเข้าหาเทน
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
Double kill. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
กำลังไปช่วย
An enemy has been defeated.
สวยอุ้ม
Shut down. An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตี
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
บับเร
Victory!
อยู่ดีๆครับบัตเขากระโดดหาเทนเฉยเลยบ้าไปแล้วอ่ะ MVP